เรื่องที่4สิโทษทีนะชื่อว่าคุณมิ้นนะฮะน้องมิ้นอายุ29ปีครับบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวๆย่านจังหวัดนนทบุรีเมื่อสักประมาณ1ปีที่ผ่านมาเรื่องนี้น่าสนใจครับตั้งชื่อเรื่องว่าวิญญาณสาวปริศนาใครที่อยู่คอนโดแถวๆย่านนนทบุรีลองฟังดูนะฮะว่าเรื่องของน้องมิ้นเนี่ยใช่คอนโดที่เราอยู่หรือเปล่าไม่แน่อาจจะเป็นคอนโดเดียวกันก็ได้นะฮะถ้าน้องมิ้นพร้อมแล้วสวัสดีครับมิ้น
สวัสดีค่ะ
พี่นัทนะครับ
ค่ะ
มิ้นตอนนี้ฟังอยู่แถวไหน
อยู่แถวนนท์เหมือนกันค่ะ
อยู่แถวนนทบุรีอยู่คอนโดแห่งนี้ที่จะกำลังโทรมาเล่าป่ะ
ค่ะ ไม่ละค่ะ ไม่อยู่คือพอมาซื้อบ้านเลยค่ะ
ย้ายเลยเนาะ
พอออกคน
แล้วตอนนี้มิ้นอยู่กับใครครับฟังกับใครเอ่ย
อ๋ออยู่บ้านแฟนอยู่ชั้นสองค่ะ เราอยู่ชั้นล่าง
โอเคโอเคถ้างั้นรบกวนเวลานิดนึงนะ
ค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ก็นิดนึงค่ะ
ใจเย็นนะค่อยๆเล่านะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นกับมิ้นเองเกิดขึ้นที่คอนโดชื่อคอนโดเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่อยู่ในจังหวัดนนทบุรีเมื่อสักประมาณ1ปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
มิ้นครับถ้าพร้อมแล้วเล่าให้พี่นัทฟังหน่อยเล่าให้แฟนรายการ The Shock ฟังหน่อยครับทำไมถึงตั้งชื่อเรื่องว่าวิญญาณสาวปริศนาล่ะครับ
คือเป็นวิญญาณผู้หญิงอะค่ะพี่ ที่อยู่คอนโดนี้คือเริ่มเรื่องเลยนะคะ
ได้ครับ
คือแม่ตอนแรกอะมิ้นอยู่คอนโด อีกฝั่งหนึ่งของพระนั่งเกล้า ย่านพระนั่งเกล้า
ครับ
แล้วแม่มิ้นเนี่ยเขามาจากเชียงรายเขา
อ๋อ
มากับพ่อเหมือนกับจะมาอยู่กรุงเทพแล้วมิ้นก็เลยไปหาเช่าคอนโดก็อยากอยู่ใกล้แม่ก็เลยมาเช่าอีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ครับ
พอมาเช่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมีคอนโด ห้องคอนโดหนึ่งเนี่ยโอเคมากเลยมิ้นก็แบบเอออยากได้ห้องสวยอะไรเงี้ยมิ้นก็เลยไปเช่า พอไปเช่า
อืม
วันแรกก็จัดของ
ฮะ
กับแม่ช่วยกับแม่จัดเราก็ เราจัดเสร็จปุ๊บเรานอน
อ๋อ
นอนกับแม่ แต่จะเล่าเรื่องห้องนะคะห้องเนี่ยเป็นห้องแยก
อ๋อ ครับ
ระหว่าง พอเปิดประตูมาเนี่ย จะเห็นครัวแล้วก็ห้องรับแขก
อืม
แล้วก็ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องนอนส่วนตัว
ครับ อืม
เราก็นอนแม่ก็นอนปุ๊บ
ฮะ
เรานอนตะแคงซ้ายเตียง5 ฟุต แม่นอนตะแคงขวา
ครับ
แล้วประมาณตีหนึ่งกว่าๆค่ะพี่ คือเราก็พลิกตัวแต่เราพลิกเนี่ยเหมือนเราตื่นด้วยเราก็ลืมตามา
อืมอืม
เราเห็นผู้หญิงคนนึง นอนท้วมๆเขาหันมายิ้มให้เรา
อืม แล้ว
ตรงแม่
นอนอยู่ตรงแม่เลย
คือแต่ระหว่างตะแคงอะค่ะพี่คือเขาตะแคงมาปุ๊บเจอเขาเลยอะคือเขานอนตรงแม่
อ๋อ เขานอนอยู่ ร่องกลางถูกไหมระหว่างเรากับแม่
ใช่แล้วเขาก็มองเราตาเขาโตมากแล้วเขาก็ยิ้ม
อืมอืม ครับ
ยิ้มให้เราแบบยิ้มอะแต่เราช็อกอะพี่แล้วผมคือภาพที่เห็นเนี่ยเขาใส่ชุดดำแล้วผมเขาเนี่ยเป็นมัดแบบใหญ่ๆอะมัดแบบ
อ่า
มัดกำมือหนึ่งถักเปีย
เดี๋ยวนะอืมอืม
พาด เขาตะแคงหันมายิ้มให้เรา
ครับ
ผมเขาเนี่ยพาดมาเนี่ยเราเห็นผมเขาชัดมากเพราะเป็นผมประมาณกำมือใหญ่ๆแล้วเขายิ้มแล้วเราก็แม่เราก็เรียกแม่
อืม
แม่เขาก็ตื่นบอกมีอะไร
ครับ
บอกแม่เมื่อกี้หนูเห็นไม่ใช่แม่ ใครไม่รู้มานอนเนี่ย
อ่า
แม่เขาก็บอกว่าสงสัยจะตามไปจากเชียงรายหรือเปล่า คือ
โอ้
แม่ย้ายมาแม่เขาก็พูดไปแบบเป็นเรื่องอื่นไม่ได้ที่นี่หรอกอะไรอย่างนี้เราก็แบบ
อืมอืมอืม
เราก็เอะใจอะพี่คือแบบเราก็บอกว่าเดี๋ยวต่อไปจะอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเพราะว่าแม่ต้องกลับไปอยู่คอนโดนู้น
ครับ อ่า
หนูก็ แม่เขาก็พูดไปพูดอีกวันนึง ก็แฟนก็มาวันศุกร์กับวันอาทิตย์เนี่ยแฟนจะมาอยู่ด้วย
ครับ ครับ
แล้ว พี่ห้องครัว มันจะมองเหมือนกับระยะสายตาค่ะเวลาเรามองเฉียงๆอ่ะมันจะเห็นห้องนอนเรา
อืม ครับ
คือวันนั้นเราก็นั่งอยู่ตรงแฟนเราอยู่ตรงโซฟาแล้วเราก็เหมือนเก็บห้องซื้อของมาใส่ครัวซื้อจานซื้ออะไรมาเราเห็นผู้หญิงอ่ะเป็นเงา
อืม ครับ อ๋อ
นั่งอยู่ บนเตียง
อือหือ
จะเห็นแค่แวบเดียวนะคะ
ครับ
คือเห็นแค่แวบเดียว แล้วแบบเราก็ ก็ไม่ได้เล่าอะไรแฟนฟัง
อืม
แล้วแฟนก็พอวันจันทร์ปุ๊บแฟนเขาก็กลับที่ชลบุรีไป
ครับ
แล้วเราก็เหมือนอยู่คนเดียวแล้วคราวเนี้ย
อืม
พออยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บแฟนเขาก็บอกคุย 2 ทุ่มเนี่ยหนูจะคุยกับแฟนหนูทุกวัน
ฮะ
ถึง 4 ทุ่ม
ครับ
แฟนเขาบอกน้องอยู่กับใครอ่ะ
อืม
หนูก็บอกว่าทำไมล่ะพี่หนูอยู่คนเดียวเขาบอกว่าตลอดที่คุยเนี่ยมีเสียงผู้หญิงแทรกเข้ามาตลอดเลย
ครับ เหรอ
น้องเอาเพื่อนมาอยู่ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ
แต่แฟนหนูเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยและไม่พูดแบบเล่นเลยเป็นคนที่ไม่เล่น
อืม ครับ
เขาไม่แหย่เรื่องนี้ด้วย
แล้วที่เขาบอกว่ามีเสียงที่แทรกเข้ามาจับใจความได้ไหมครับว่าพูดว่าอะไรบ้าง
เขาก็บอก เขาพูดเหมือนกับอยู่ด้วยกันนะคะแต่ไม่เหมือนเราคุยกันแล้วมีเสียงผู้หญิงพูดอะ
อ่า
เหมือนเสียงทีวีแต่เราไม่เคยเปิดทีวีเหมือนคนคุยกันสองคนเขาก็ไม่เปิดทีวีอยู่แล้ว
ครับ
แต่เขาได้ยินเสียงแทรกตลอดเนี่ยเขาก็แบบ
อืม
ถามเขาก็ถามเหมือนแบบเขาไม่ให้เรากลัวแล้วเขารู้ว่าเราอยู่คนเดียว
อ๋อ
เขาก็ถามแต่เราก็บอกไม่มีอะไรพี่บ้าปะเนี่ยแต่ถามว่าหนูกลัวไหมกลัว
ครับ
แล้วระหว่างที่อยู่เนี่ยอยู่คนเดียว มันเราก็นอนเราก็ล็อกห้องแต่ฝั่งที่เหมือนนอกห้องนอนนะคะจะเป็นห้องรับแขกเหมือนมัน
อืม ฮะ
เหมือนมีคนอยู่อ่ะพี่ตลอดเหมือนแบบมีคนทำอะไรก็
อ๋อ
แก๊กแก๊ก
อ๋อ
ลากโซฟามั่งอะไรเอียดเงี้ยแบบเราได้ยินทั้งตลอดทุกครั้ง
ครับ อืม
เราก็อยู่ของเราไปคือเราก็คิดบอกว่าถ้าอยู่เนี่ยถ้าทำให้หนูรวยอ่ะ ตอนนั้นหนูยังขายของอยู่แบบยังไม่ได้ทำงานประจำ
ครับ อืม
แต่ หนูจะทำบุญไปให้ พออยู่ไปเนี่ยก็มีแบบ มีเงินอ่ะพี่แบบว่าหาเงินง่ายอะไรเงี้ยอยู่คล่องหนูก็ไปทำบุญให้เขาทำบุญบ่อยๆ
อืม ครับ
กับวัดที่อยู่ตรงสะพานพระนั่งเกล้า
ครับ
คือจะไปทำจนหลวงพ่อเห็นหนูเนี่ยรู้แล้วว่ามาทำให้
อ๋อ
แล้วพอไปอยู่ได้เดือนแรกเนี่ยพี่หวยออกเลขที่ห้องเลย
เหรอฮะ
อืมค่ะหวยออกเลขที่ห้องเลย
อืมอืมอืม
หนูก็อยู่ไปปุ๊บ ระหว่างที่แฟนหนูกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
หนูก็นอน นอน นอนหนูก็ไม่รู้เรื่องหรอก สักพักได้ยินเสียงแฟนกรี๊ดแบบเฮ้ย
อ๋อ
หนูบอกว่าหนูก็ตื่นขึ้นมาแต่หนูนี่ตื่นในท่านั่งนะพี่
ครับ
คือมันจะแฟนหนูบอกว่าน้อง น้องนั่งยิ้มอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อ
นั่งพูดอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยน้องน่ากลัวมากเลยอ่ะหนูก็บอกทำไมอ่ะพี่เขาบอกว่าพี่หนูไม่รู้ตัวเขาบอกว่าน้องนั่งยิ้มใส่พี่อ่ะพี่ตื่นขึ้นมาแล้วน้องยิ้มแล้วน้องพูดอยู่คนเดียวอ่ะ
เหรอ โอ้โหเออเออพูดประมาณไหนพูดประมาณไหน
แล้วหนู เขาบอกว่าแบบนั่งเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ
อะไรเงี้ยเขาก็ไม่แฟนหนูเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เขากลัวมากทุกวันนี้ยังเป็นโรคหลอนนี้แต่หนูไม่ละเมอแล้วนะ
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่เขายังหลอนเรื่องนี้อยู่เลยแบบว่าเขาบอกน่ากลัวมากหันมายิ้มให้เขาแล้วก็เฮ้ยหัวเราะพูดคนเดียวหนูไม่รู้ตัวเลย
ครับ
แล้วเขาก็มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย แต่หนูว่านอนคนเดียวบางที คือมันจะมีตู้เสื้อผ้ามันเป็นตู้เสื้อผ้าที่เลื่อนนะคะพี่ในห้องอ่ะ
อืม ครับ
เป็นตู้เสื้อผ้าที่ไม่ใช่เป็นเปิดนะคะเป็นเลื่อนเป็น
อืมบานสไลด์
built-in
อืม
บางทีหนูไปนอนในตู้เสื้อผ้า
ฮะ
ละเมอไปนอนในตู้เสื้อผ้า
ละเมอไปนอนในตู้เสื้อผ้า
ใช่ละเมอไปนอนตรง โซฟาข้างนอกโดยที่เราล็อกประตูห้องนอนไว้แต่เราละเมอถึงขนาดที่ว่าเราไปนอนอยู่ตรงโซฟาพี่
อืม อ่า
คือมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วละเมอแทบจะทุกคืน
อืม เดี๋ยวนะปกติเราเป็นคนนอนละเมออยู่แล้วป่ะครับ
ไม่ไม่ไม่ค่ะไม่หนูหลับลึกเลยเป็นคนที่ไม่เคยละเมอทุกวันนี้มาอยู่บ้านใหม่ไม่เคยละเมอไปไหนเลย
อ๋อ เหรอ
ค่ะหนูก็ยังงงงกับตรงนี้
อ๋อ อืมอืม
แบบว่าทำไมเรากลายเป็นคนละเมอแบบว่า แล้วหนูก็ขายของก็รู้ก็แบบเริ่มมีตังค์อะที่แบบขายของอุ้ยขายดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาหนูก็บอกเขาว่าหนูจะไปทำบุญให้แล้วหนูไม่ตื่น
อ๋อ
พอแบบไม่ตื่นหลายๆครั้งอะ มันหนูฝันว่าหนูอะ มีผู้ชายเข้ามาในห้องหนู
อืม
แต่หนูอ่ะหนูคิดที่ในความฝันมันเหมือนจริงอ่ะ
ครับ
มันเหมือนแบบมีคนอ่ะมาล็อกเราแล้วเชือดคอเรา
เชือดคอเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะมีคนเหมือนเอามีดมาปาดคอหนูยังไปเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟัง
อ๋อ
หรือพี่ที่บอกว่าเนี่ยฉันฝันว่าเนี่ยเขาบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรเปล่า
ฮะ
เพราะว่าถ้าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาถึงเนี่ยมินต้องไปทำบุญนะอะไรเงี้ย
ครับครับ
หนูบอกหนูทำบุญทุกอาทิตย์อยู่แล้ว คือในฝันเนี่ยคือเขามาล็อกแล้วก็แบบว่าปาดคอเราอะพี่
อืม
คือเรารู้สึกเลยว่ามีอะไรแข็งๆแล้วก็ปาดเราอะเราคิดว่าเราตายแล้วเราคิดว่าเราลืมตาไม่ขึ้นแต่ที่จริงมันเป็นแค่ฝัน
ครับ อืม อืม
เราก็ไปทำบุญวัดเดิมของเรา แต่วันนี้จะ หลวงพ่อไม่อยู่
ครับ
เป็นเพื่อนหลวงพ่อ
อืม
คือเป็นพระที่มาจากที่อื่นมารับสังฆทานจากเรา
เป็นพระลูกวัดอืมอืมครับ
เขามานั่งอยู่ก็เขาก็พูดบอกว่า ทำไปแล้วนะเขามาด้วยกับเรานะเนี่ย เขาได้ไปแล้วไม่เป็นไรแล้วนะ
ฮะ ฮะ
คือเขาไม่รู้จักหนู แล้วเขาไม่รู้ว่าหนูมาทำบ่อย
อืม
คือหนูวันนั้นอ่ะ
อยู่ดีๆก็พูดขึ้นมา
ใช่ตอนที่หนูจะกลับ
ครับ
เขาก็พูดบอกว่าเนี่ยเขาได้ไปแล้วนะเขามากับเราด้วย
อืม
หนูก็แบบหนูก็อึ้งๆแต่หนูก็คิดในใจบอกว่าหลวงพ่อจะมาอำเอาตังค์หรือเปล่า
อ๋อ
อำแบบว่ามาอย่างอื่นหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยเห็นหน้าพระองค์นี้
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ แบบก็อยู่ไปเรื่อยๆ
อืม
ละเมออย่างนี้เกือบทุกคืน ละเมอเดี๋ยวไปนอนตรงนู้นเดี๋ยวไปนอนตรงนี้บางทีก็ไปนอนหน้าครัวอย่างนี้ค่ะตลอด
เหรอ อืม อืมแล้ว
ค่ะ
เราคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราคืออะไรอะครับ
ไม่ใช่ค่ะมันยังไม่จบ
อืม
<laughs> มันยังไม่จบคือละเมอเสร็จปุ๊บมันมีละเมอครั้งหนึ่งที่แบบว่าร้ายแรงที่สุดคือเราจะตากเสื้อผ้าไว้ที่ริมระเบียงแล้ว 10 โมงเราจะไปเอาเสื้อผ้าตรงนั้นแต่เราจะไม่เคยล็อกตรงนั้นเลย
ครับ อ่าอ่า อ่า
เราฝันว่าเราอะ เดินไปล็อก ตรงนั้น
ครับ
ฝันว่าเดินไปล็อกแต่ แล้วตื่นเช้ามาเราก็ทำตัวปกติคือกะไปหยิบของเราอะไปหยิบเสื้อผ้าแต่คราวนี้มันล็อกอะพี่
อืม ครับ
มันล็อกอะแล้วเราก็ตกใจว่าเฮ้ยถ้าเราละเมอถึงขนาดเนี้ย วันนึงถ้าเราตกตึกไป
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิ
พี่เข้าใจป่ะ
อ๋อ
คือตกตึกไปแล้วมันจะทำยังไงเนี่ยคือถ้าละเมอแรงๆสักขนาดเนี้ย
เออ
แบบ แฟนหนูก็เลย หาทางซื้อบ้านหา
ครับ
วันเดียวเลยไปหาบ้านซื้อเลย
อืม
พอซื้อไปปุ๊บ ไอตอนย้ายออกเนี่ยแหละพี่
ยังไง
คือพอตอนย้ายออกเนี่ยหนูก็อยู่คนเดียวคือหนูให้รถกระบะเขามาเอาของ
อือฮึ ครับ
แล้วหนูก็เก็บระหว่างที่เก็บเนี่ย มันมีความรู้สึกที่แบบว่ามึงจะไปไหน
มึงจะไปไหน
คือใช่พี่มันเป็นความรู้สึกที่มันได้ยินด้วยแล้วคือเหมือนเขาอยู่ข้างหลังเราอะ
เออ
คือเราเก็บของอะมึงจะไปไหน แล้วก็เดินตามเราพี่เคยอยู่ดีแล้วขนหัวลุกป่ะแบบ
เออเออ
ลุกแบบลุกแบบ
ครับ
หนูก็แบบว่า แล้วหนูอ่ะเป็นผู้หญิงแล้วหนูค่อนข้างจะถนอมตัวหนูจะปิดม่านมืดเวลาหนูอยู่คนเดียวอ่ะ
อืมอืม
หนูจะเก็บของหนูก็มึงจะไปไหนแล้วแบบหนูก็ลนเลยค่ะเนี่ยหนูก็เก็บเก็บเก็บ
ครับ
คราวที่สองเนี่ยหนูให้พ่อกับแม่มาด้วย
อ้อ
มาช่วยเก็บ
อ้อ
ก็ค่อยปลอดภัยครั้งที่สามหนูไม่มาเลยหนูรู้สึกไม่อยากเข้ามาอีกเลยแต่ครั้งที่สี่หนูต้องเอากุญแจห้องมาคืนเขา
เออ
นั่นแหละคือพี่แล้วมันก็ยังมีของอยู่หนูก็ยังเอาแม่มาพอเอาแม่มาปุ๊บเนี่ยแม่หนูเขาไม่รู้อะไรหรอกเขาก็ลงเขาห่วงของอ่ะเขาลงแล้วเขาทิ้งหนูอยู่คนเดียว
ครับ
คือแล้วแบบได้ยินนะพี่มึงจะไปไหนแบบเดินตามเราอ่ะเดินคือความรู้สึกแบบมันพี่เคยเห็นไหมแบบมันมีเงาดำๆรู้สึกแบบมีอะไรที่มันตามเราอ่ะ
เหรอ ไม่ได้เดี๋ยวนะหมายไอเสียงที่ได้ยินเนี่ยคือเราได้ยินจากหูเราเลยหรือว่าเราแค่คิดได้ยินแว่วๆมึงจะไปไหนอืมอืมอืม
ได้ยินแว่วๆค่ะได้ยินมาจากข้างหลัง แว่วๆว่ามึงจะไปไหน คือเหมือนเราอยู่แล้วเราทำบุญให้เขาตลอด
อ๋ออ้ออ้อ
พี่เข้าใจว่าคือเราทำบุญทุกอาทิตย์ต้องเน้นว่าถ้าอาทิตย์ไหนไม่ตื่นเนี่ยหนูจะมีความรู้สึกว่าเหมือนโดนปาดคอ
ครับ อืม
อย่างเงี้ยตลอดเลย
อืม
เหมือนเขาจะมาให้เรารู้ว่าเหมือนแบบว่ามีผู้ชายสองคนล็อกเรามีผู้ชายสองคนคนนึงล็อกคนนึงปาดคอ
ครับ อ้อ อ้อ
อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าหนูก็แบบ เก็บของแบบรีบลงอ่ะพี่เขาก็เดินเหมือนแบบเรายิ่งเดินเขาก็เหมือนยิ่งตามพอ
อืม เหรอ
หนูก็แบบกดลิฟต์หนูอยู่ชั้นห้าหนูกดลิฟต์แล้วหนูก็เข้าไปในลิฟต์พี่เชื่อป่ะระหว่างที่ลิฟต์ปิดอ่ะหนูรู้สึกหนูก็ต้องรีบหลับตาแบบไม่ให้แบบเดี๋ยวกลัวแบบระหว่างที่ปิดลิฟต์แล้วจะเห็นเขาอ่ะ
อ่า อืม เออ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 
หนูกลัวมากเลยแล้วแบบทุกวันนี้คือหนูย้ายออกมาแล้วนะอันนี้มันเรื่องมันก็จะสั้นๆแค่เนี้ยแต่หนูย้ายออกมาแล้วแต่เวลาหนูผ่านที่เนี้ยหนูจะรู้สึกถึงเขาอะ
ฮะ ฮะ อืม
หนูกลัวเขาตามมามากเลยแบบว่า เพราะเราแบบว่าเราเหมือนกับจิตเราอะผูกพันกับเขาเพราะเราอยู่กับเขามาปีนึง
อ๋อไปผูกกับเขาแล้วเออเออเออ
อยู่กับเขามาปีนึงเหมือนให้เขากินให้เขาแบบ
ฮะ ฮะ
ให้เขาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ มิ้นคิดว่าเขาอยู่ที่นั่นหรือว่าเขาตามแม่มาจากเชียงราย
ห้องเนี้ย
เออ
เป็นห้องที่ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นเจ้าของห้องแล้วผู้ชายคนนี้เป็นเหมือนอารมณ์เสีย
อ่า
คือเขาก็เคยไลน์มาหาเราคือไลน์มาถามเราว่าอยู่กับแฟนนะไม่เห็นแฟนมาคือเขาก็สังเกตหนูเขาบอกว่าหนูก็เลยถามเขาว่าพี่ห้องเนี้ยพี่ซื้อไว้ทำไมหรอ
ครับ อืม ครับ
ในเมื่อพี่ก็มีบ้านเขาบอกซื้อให้เด็กอยู่
อ่า
แล้วหนูก็ถามเด็กคนนั้นไปไหนแล้วล่ะพี่เขาบอกว่าอ๋อเขาไปแล้วเขาไม่อยู่แล้ว แต่หนูก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ
อืม อืมอืมฮะ จากที่ฟังมิ้นท์เล่ามานะฮะตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นผู้หญิงคนนั้นก็คือเขาก็มาแบบว่ามายิ้มให้เรานะแต่ว่า
แต่ยิ้มน่ากลัวมากนะพี่ยิ้มแบบแสยยิ้มอ่ะและเอกลักษณ์ของเขาอะคือผมเขาอะกำมือนึงพี่
ทำไม
นะ
ทำไมพี่กลับไปคิดถึงคนทางภาคเหนือคือ
ผม
เป็นมัดผมไม่ใหญ่เป็นแบบแม่
ถักเปีย
อุ้ยป่ะถักเปียใช่ไหม
ใช
ตอน่แรกเข้าใจว่าเขาจะตามแม่เรามาหรือเปล่าเป็นผีปู่ย่าหรือเปล่า
หนูก็คิดอย่างนั้นแหละ
เออ
แต่พออยู่อะที่อยู่อะมันก็เป็นผู้หญิงรู้แล้วว่าเป็นผู้หญิง
อืม อืม
คือแต่ตรงที่ตอนที่ออกมาเนี่ยแล้วเขาบอกมึงจะไปไหนเนี่ยหนูได้ยินแว่วๆเนี่ยหนูรู้แล้วว่าเป็นผู้หญิง
ครับ
คือแบบว่าแล้วมันน่ากลัวตรงที่ว่าเขาเดินตามเราทุกซอกเลยพี่เราเก็บของเขาก็เดินตามเขาเรารู้ว่าเขาอยู่ข้างหลังเราอะ
หูย เดี๋ยวนะคุณผู้ฟังจินตนาการตามไปนะคือมิ้นท์เนี่ยเดินเก็บห้องเก็บของเพื่อจะย้ายไปบ้านเนี่ยเดินไปทุกซอกทุกมุมของตัวห้องเพื่อที่จะเก็บของแต่มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินตามเขาอยู่เดินมาดูว่ามิ้นท์กำลังทำอะไรอยู่เฮ้ยคิดภาพแล้วมันน่ากลัวคือพอตอนเราจะลงลิฟต์นะฮะมิ้นท์บอกว่าคือถ้าปิดลิฟต์เนี่ยคุณผู้ฟังถ้าขึ้นลิฟต์เนี่ยพอลิฟต์มันปิดมันจะค่อยๆเห็นจากข้างนอกน้อยๆหรือน้อยๆถูกไหม ถ้าตอนนั้นเนี่ยถ้ามิ้นเข้าไปแล้วก็ลิฟต์มันกำลังจะใกล้ปิดแล้วเนี่ยกลับเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่จะทำยังไงอะถูกป่ะ
แล้วมันเป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มอ่ะพี่นัทมันเงียบมากมันคือมันเป็นคอนโดที่เงียบๆแล้วคอนโดที่เกรดดีหน่อย
อืมอืมอืม ครับ อ่า
มันจะถึงจะได้ยินเสียงทุกอย่างชัดมากตอนกลางคืนและรู้ว่าเขาอยู่เพราะว่าลากโต๊ะ
อ่าฮะ ครับ อ่า
ห้องข้างบนหนูก็ไม่มีคนอยู่
อ่า อ่า
คือเขาได้ยินเสียงเหมือนเขาใช้ชีวิตอยู่กับเราเลยอ่ะ
ครับนะฮะแล้วก็มีช่วงที่มิ้นบอกว่ามิ้นละเมอไอ้ละเมอเนี่ยโอเคอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เพราะว่าตอนเราหลับเราไม่รู้ตัวอะไรแล้วถ้าหลับลึกๆเนี่ยอาจจะละเมอเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ได้แต่เข้าใจได้แต่มิ้นมีคุณผู้ฟังส่งข้อความมาฮะ ที่มิ้นบอกว่ามิ้นนอนละเมอแล้วไปตื่นในตู้เสื้อผ้า
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงคนที่เคยอยู่นั้นอาจจะเสียชีวิตในตู้เสื้อผ้าหรือเปล่า
ไม่รู้แต่คือนอนเนี่ยเราคือเราแค่รู้ว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่
ไม่รู้
ผู้ชายคนหนึ่งที่มีตังเลี้ยงเด็กไว้
เออเดี๋ยวนะ
แค่นั้น
พอเราตื่นมาเนี่ยจากการละเมอสิ่งที่เราเจอก็คือเราอยู่ในตู้เสื้อผ้านอนในลักษณะยังไงครับ
ขดค่ะนอนขดแล้วตื่นขึ้นมาก็คือแบบ ตื่นขึ้นมาเฮ้ยฉันมานอนอะไรในนี้
อ๋อ
ตู้แต่ประตูก็ยังเปิดประตูมันเป็นประตูเลื่อนประตูก็ยังเปิดอยู่นะคะ
อ๋อ
ที่มันเป็นตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆเลยค่ะเป็นตู้เสื้อผ้าที่
ครับ
built-in เลื่อนได้2ประตูอะค่ะพี่
อืมอืม
แล้วมันจะมีครึ่งข้างบนกับครึ่งล่างมิ้นนั่งแล้วก็ขดตัวอยู่ข้างในนั้น
ฮะโอ้โหก็
ค่ะ
ก็พยายามที่จะนึกนะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วก็เหตุการณ์ที่แฟนเจอก็คือเหมือนเรามานั่งมองแฟนแล้วก็เหมือนหัวเราะแล้วก็เหมือนคุยยิ้ม
ยิ้ม ยิ้มใช่
อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแฟนได้บอกไหมว่าเราลืมตาหรือว่าหลับตาอยู่
แฟนเขาบอกว่าเหมือนน้องเนี่ยแบบนั่งนั่งพูดอยู่คนเดียวนั่งคุยหัวเราะอยู่คนเดียว เขาก็แบบเขาก็คือพี่เขาจะเขาเป็นคนที่แฟนหนูเนี่ยเหมือนกับเขาต้องลุกมาเข้าห้องน้ำบ่อย
อืมอืม
แล้วเขาแบบเหมือนกับ คนแบบตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำแล้วเห็นแฟนตัวเองนั่งแล้วก็ยิ้ม
ครับ
แล้วก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตกใจอ่ะเขาตกใจเขา
อ๋อ
ร้องเฮ้ยหนูก็ไอ้เฮ้ยหนูก็ แบบหันมามองเขาแบบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอก
อืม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 
น้องน้องเป็นอะไรอ่ะอะไรเงี้ยเขาบอกน้องเป็นอะไรอ่ะน้องนั่งอยู่คนเดียวแล้วน้องหัวเราะคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
สาเหตุเนี้ยหนูว่าเจออย่างเงี้ยเขาถึงต้องซื้อบ้านให้หนูเลยอ่ะ
อืมอืมโอเค
เพราะว่ามันหนัก
เข้าใจเข้าใจนะฮะเรื่องของมิ้นก็มีประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งชื่อเรื่องว่าวิญญาณสาวปริศนานะครับนะแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ามีเรื่องอีกโทรมาเล่าอีกนะ
ค่ะ
ได้เลย
พี่นัทนี่คนที่หล่อๆหน่อยปะคะท้วมๆหนูชอบพี่ตั้งแต่หนูไปดูหนังติดผีอะหนูชอบ
นี่ไงสายตากว้างไกลเฉียบ คม จริงป่ะ
ใช่ค่ะพี่น่ารัก
จำผิดคนว่า พี่ไม่มีผมนะ คือถ้ามีผมนั่นพี่ขวัญน้ำมันพรายนะอย่าพูดว่าอ้วนมาทรมานจิตใจ
อ้วนๆหน่อยน่ารัก แล้วอะไรนิด <laughs> อะไรนิดหน่อยก็จะแบบตกใจตกใจ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ค่ะพี่ ค่ะ
แล้วก็ติดตามกันมาอย่างนี้ตลอดเรื่อยๆเลยนะ
ค่ะ
ได้จ้ะขอบคุณครับมิ้น
ขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ